ครับ ผมนายกนกนะครับ วันนี้ก็ เป็น วันมาเรียนนะครับ ผมก็ กินข้าวกลางวันไปแล้วนะครับ ก็เป็นมื้อที่สอง วันนี้น่าจะเป็นซ้อมไหล่นะครับ เพราะ เอ้ยไม่ได้ซ้อมไหล่ครับ ซ้อมหลังนะครับ ช่วงนี้ก็มีกิจกรรมก็ ยุ่งๆหน่อยนะครับ ตอนนี้เพิ่มข้าวมาประมาณโล 6 ขีดนะครับก็ เยอะอยู่พอสมควรนะครับ วันนี้เล่นหลังก็น่าจะเป็นแบบ ยังไง น่าจะหนักอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นตารางหนักแล้วก็ดอกเซตนะครับ ส่วนเรื่อง การกินก็แค่เพิ่มข้าวมาอย่างเดียวนะครับตอนนี้ รู้สึกมีแรงขึ้นเยอะเลย วันนี้อากาศร้อนจริง โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกัน ที่ยิมนะครับ วันนี้ก็จะ ซ้อมหลังเหมือนเดิม
เสียเซลล์เลย เลยหล่อเลย
ใหม่เยอะ
ไม่ใช่ดัมเบลใช้บาร์เบล
เหมือนเดิมครับ มัน
เทียบว่า ความยาว ที่ไม่ต้องเทียบขนาดหรอก
ในเรื่องจริงครับ
ที่ไม่ต้องเทียบขนาดเลย
ต้องร้อยแหละ
ดูตัวอาร์ม
ให้มันครบอ่ะ
แขนไม่เหมือนกัน สั้นกว่ามันยาวกว่า ใช่ยาวดีนะมันดูไม่กว้างอะ ที่ผมดูแล้วก็ทรงเดียวกัน เดี๋ยวถ้าลูกนี้ก็พอได้
เนี่ยนักกีฬาผมก็อยู่กับผมก็จะเป็นแบบนี้
ดีแล้ว มันเหมือนกันเลย
เหมือน อยู่ที่ยิมนะครับ วันซ้อมหลังของผมนะครับก็ เปิดโหนบาร์นะครับ เพราะว่าตอนนี้จะเริ่มใส่โหนบาร์ไปเพราะว่าโค้ช ให้แอดเข้ามานะครับ หลังก็ไปประมาณ 675 นะครับ 5675 ก็สัปดาห์นี้ก็มี drop นะครับ
เอาดีนะเอาดีนะ เอาดีนะ อยู่ หลัง
แยกนอน
102 038
แยกทั้งนอนทั้งเย็นเลย
บังคับอะเหมือนแบบ คนบังคับไม่เป็น ไปไม่ได้ ที่มาบ่าย 3 ง่วงอ่ะ ออกมาเลยไม่ต้องสนใจหรอก ตัวบอล
ท่าที่ 4 นะครับ ท่านี้เป็น rack pull ครับ จะใส่ได้หนักเลย 4 เซต เล่น เพราะว่าเล่นแค่ 4 เซตนะครับ จะเล่นได้หนัก ท่านี้คล้ายๆกึ่ง deadlift นะครับ แต่มันจะมาไอเจ้าที่รองไว้นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาสุดเลย อากาศร้อนวันนี้
นี่แม่โอ้ย
ตอนนี้นะครับก็ เป็น เล่นไม่หนักเลยท่านี้ สุดยอด รู้สึกแรงดีขึ้นเยอะนะครับช่วงหลังๆ
อย่าไปล้อสองมือเฉยเลย
จับกว้างไป
เราจับเพียงๆลูกเราจับ
ไปกินนะ
เห็นบอกพวกพี่เต้งบอก หลังเน้นหลังแขน
เขาเน้นหลังแขนนะ
ไม่เน้นนะเพราะผมหลังแขนผมไม่ค่อยมี
อ๋อแล้วก็เอา
รอบ เป็นท่าที่สี่ครับและ สิบ
พี่
17 barbell row ครับท่านี้ ตอนนี้หลังยังตึงครับตึงจากท่านั้นแล้วก็มา ต่อท่านี้ก็ตึงเลยตอนนี้จะเน้นช่วง หลังช่วงบนนะครับ ว่าช่วงบนไม่ค่อยแน่น เลยเติมช่วงบนให้แน่นๆนะครับ
อาบน้ำนี่แล้วจะอย่างนี้
ซื้อได้มาที่ว่าที่ขัดหลังแปะผนังห้องน้ำผมก็ใช้
ถูเลยลื่นลื่นเลย
หลังถูเอาอะ
โอ้วันไหนเจอกระเบื้อง ข้างหลัง
เห็นแล้วพี่
ฮะ
เนี่ยพี่
ต้องสูงวาง
เอ๊ะนั่นน่ะ
ส่งไปรษณีย์ ผมคนนี้พวกอันกวางอ่ะ โอ้เดี๋ยวผมออก บอกส่งให้ผมก่อนเลยครับ ส่งมาแล้ว นี่มันเล่นตัวนี้ เล่นนี้ได้พอดี ขายยาว
หมูก็มี0515
กี่ไม่ใช่เลย ดึงก็
120แคลอรี่
ตรงกลางก็ได้ตรงกลางก็ได้เพราะว่าแต่คนดึง ไม่ดึงมือดึงที่หลังขามึงไม่ดึง แล้วไม่ว่าของครับครับใจอยู่ของ แค่นี้ของ ครับ
มาหายเลยอะไรอะ จะเปลี่ยนเครื่องแบบ
ใช่ผมตอนนี้ผมก็กินปกติเลยไม่ได้กินถึงขั้นบ้าเลย
ครบยัง
วันแรกคิดว่าระบมแบบ ตื่นมาต้องขยับไม่ได้แน่เลย
เล่นนี้ มันเล่นไม่ชีไม่ได้ไง ไม่ชีคนเล่นเยอะ ท่าอะไรรู้ป่ะพอเล่นคนเนี่ย
ไม่เล่นกับเราหรอก
ก็เป็น
เบาไปอ่ะ
ไม่แล้วแต่พี่
ท่าท้ายนะครับท่าขา ไม่ใช่ท่าขาท่าหลังนะท่าท้ายดึงทีละข้าง อันนี้ก็ประยุกต์เอานะครับท่านี้
ไปดึง
มืด
ไขมันเก่าออกใช้
เล่นทีไหนมืดทุกที
ใช้อันยาว
6 โมงอากาศดีแล้วไม่ค่อยร้อนอะไรโอเคครับ ตอนนี้เล่น ครบไปหมดแล้วนะครับกลับมาถึงบ้าน นี่ก็จะเป็น อกไก่นะครับอกไก่อบกับข้าว ตอนนี้มื้อละ300 กรัมเลยเพราะว่ากิน5มื้อนะครับ แล้วก็ มื้อสุดท้ายเนี่ยกินประมาณ400 กรัมนะครับ ตอนนี้รู้สึกมีแรงขึ้นเยอะเลย เยอะจริงๆ <laughs> อกไก่นี่ก็ ทำไว้เมื่อเช้านะครับแล้วก็มาอุ่น กินตอนเย็น เมื่อกี้ก็ไปซื้อมาอีกนะครับ เอาไว้เตรียมไว้ทำพรุ่งนี้ อกไก่ตอนนี้ก็800 กรัมนะครับเนื้อสัตว์ ชั่งสุกทั้งวัน ก็เป็นมื้อหลังเล่น หิวมากเลยตอนนี้เพราะว่าซ้อมหนักจริงช่วงนี้เพราะว่าแรงเยอะปุ๊บแล้วซ้อมได้หนักซ้อมมันขึ้นเลยนะครับ โอเคครับมาเริ่มกิน มื้อหลังซ้อมกันเลยครับ ตอนนี้ผมได้สูตรอกไก่มาใหม่นะครับ หมักนุ่มเข้าเนื้อแต่จริงๆก็เหมือนเดิมครับซีอิ๊วกับ ซีอิ๊วขาวกับซีอิ๊วดำนะครับ <laughs> แล้วใส่หม้ออบ ใช้ได้ ตอนนี้ผมรู้สึกว่า เริ่มกลับมา อยู่ในลูปเดิมนะครับแบบ เข้ายิมออกกำลังกายกลับบ้านนะครับ ผมก็เลยจะ ว่าจะหากิจกรรมใหม่ๆทำนะครับอาจจะไป ซ้อมกับเพื่อนต่างยิมบ้างนะครับหรือไม่ก็ ไปเที่ยวนะครับ แต่จริงๆก็ เรื่องไปเที่ยวนี้ก็ไปมาแล้วนะครับไปเมื่อช่วงตอนที่แข่งเสร็จก็ไปเที่ยวมา อาจจะหากิจกรรมใหม่ๆทำนะเพราะรู้สึกว่าตอนนี้มันชีวิตเริ่มจะวนลูป <laughs> แต่ไม่ได้เบื่อนะครับแค่อยาก จะหากิจกรรมมาทำเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อ หาอะไรใหม่ๆนะครับจะได้ สนุกขึ้นนะครับ แล้วก็ เรื่องกินผมก็ว่าตอนนี้ก็โอเคอยู่นะครับก็ อยากกินอาหารที่ไม่เคยกินตอนนี้ก็กินไปหมดแล้วครับ <laughs> ก็ไม่ถึงกับหมดนะครับแต่แบบ ก็ได้กินของที่อยากกินไปแล้ว ก็เริ่มอยู่ตัวนะครับช่วงนี้ เพราะตอนนั้นที่กินเยอะก็คือ สิวขึ้นมาเยอะเลย แล้วก็ตอนนั้นกินมั่วเลยหลังแข่ง โอเคครับเดี๋ยว กินมื้อนี้ก่อน แล้วตอนนี้ก็น่าจะเหลือมื้อก่อนนอนอีกหนึ่งมื้อนะครับ มื้อก่อนนอนก็ ยังไม่รู้เลยว่าจะกินอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับก็เป็นมื้อก่อนนอนของผม อันนี้ก็เป็นข้าวที่จะกินครับ400 กรัม แล้วก็เมนูก็เอาเป็นไข่ อบ อันนี้คือเอาไว้ทำไว้กินพรุ่งนี้ครับผักกับไก่ โอเคครับก็ประมาณนี้มื้อก่อนนอนนะครับ นี่ก็ผมกินมื้อก่อนนอนมาแล้วนะครับ ตอนนี้ไปแปรงฟันแล้วตอนนี้เตรียมจะเข้านอนแล้วครับ ก็ มาร์กสิวนิดหน่อยครับแต่ช่วงนี้สิวขึ้นเยอะก็เลยต้องเอามาซื้อมาแต้มนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ <coughs> ตอนนี้ผมก็ยังมีเสื้อ ขายอยู่นะครับ ถ้าใครจะเข้าไปดู ในร้านก็ไปดูได้นะครับ เป็น IG นะครับ ผมจะทิ้งไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ ถ้าใครอยากติดตามผมว่าชีวิตประจำวันเป็นไงบ้าง ทำอะไรจัดการเวลาอะไรยังไงนะครับ ก็ไปติดตามใน IG ได้นะครับ ผมก็ทิ้งไว้ให้ท้ายคลิปเหมือนกัน ส่วนใครอยากจะเทรนกับผมก็ทักมาได้เลยนะครับ ตอนนี้ยัง รับเทรนอยู่ครับยังว่างอีกประมาณ สองที่นะครับ โอเคครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ